ครับวันนี้นิสสันมิสเตอร์ดัมพาทุกท่านมาพบกับรถยนต์อีกคันหนึ่งที่แต่งสวยมากๆนะครับสำหรับตัว Almera VL ตัวนี้นะครับเป็นของลูกค้า ที่ท่านหนึ่งนะครับก็คือต้องขอบคุณเพจแซมซิ่งมากๆที่ให้เรายืมรถมาถ่ายรีวิวแล้วก็ดูชุดแต่งในวันนี้นะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยถ้าดูจากด้านหน้านะครับคันนี้เนี่ยจะมีชุดแต่ง Drive 68นะครับ Drive 68พิเศษกว่าตัวอื่นยังไงนะครับ Drive 68เนี่ยถ้าสังเกตจากด้านหน้าเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีแถบ สีแดงตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็มีลายตะข่ายตรงนี้เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีสัญลักษณ์ Drive 68ชัดเจนนะครับขับไปที่ไหนรู้แน่นอนว่าชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่งรุ่นอะไรนะครับพอมาถึงด้านข้างเนี่ย ด้านข้างตัวชุดแต่งยิ่ง ดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามีคำว่า Drive 68อยู่ด้านข้างอย่างชัดเจนนะครับพร้อมด้วยตัวสติกเกอร์เส้นสีแดงนะครับดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นแล้วก็การตัดสีดำเพิ่มเข้าไปเนี่ยทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่ครับ ล้อนะครับล้อเปลี่ยนเป็นล้อ17ให้กับลูกค้านะครับก็เป็นล้อในประเทศเรานั่นเองประเทศไทยนะครับแต่ว่าเป็นล้อลาย HRE นะครับสีเงินเงินลมเทาๆลมดำๆแบบนี้เลยสวยงามมาก นะครับเต็มซุ้มเลยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตด้านข้าง นะครับด้านข้างก็จะมีตัวกันสาดแล้วก็ตัว ครอบ มือจับมาให้ทั้งหมดทั้ง4ด้านเลย นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าท่านไหนชอบหรือไม่ชอบแบบไหนนะครับ บนหลังคา ถ้าสังเกตอเมร่าเนี่ยจะไม่มีเสาอากาศแต่ว่าตัวนี้เพิ่มความสวยงามเพิ่มขึ้นไปให้เหมือนแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งนะครับก็จะมีครีบฉลามมาให้ นะครับด้านหลัง เดี๋ยวให้กล้องมาด้านหลังนิดนึงฮะ ด้านหลังก็ไม่แพ้ด้านหน้าเลยครับด้านบนเนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์ ทรงนี้เนี่ยไม่เหมือนชุดแต่งชุดไหนแน่นอนครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยของ Drive 68นะครับแล้วก็ด้านล่าง ก็จะมีเหมือนช่องที่ใส่ท่อถ้าท่านไหนทำท่อเป็นสี่เหลี่ยมก็สามารถเจาะตรงนี้ให้ท่อออกมาได้นะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์ได68มี ตัวตะข่ายรังผึ้งมาให้ เสริมความสปอร์ตข้างหลังก็จะเป็นเหมือน diffuser หลัง นะครับช่วยรีดอากาศ นะครับ โอเค โอ้โห รถคันนี้แต่งทุกด้านเลยครับนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีตัวครอบฝาถังน้ำมันมาให้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าชอบแบบสีดำแบบนี้ หรือว่าโครเมียมนะครับ หรือว่าที่เป็นคาร์บอนเราก็มีให้ลูกค้า นะครับ ดูด้านในกันนิดนึง นะครับ ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ หนังนะครับ สีแดงเบนซ์เลย นะครับ โอเค ก็จะคล้ายๆกับรถยุโรปแบรนด์หนึ่งเลย อยู่ที่ลูกค้าชอบหรือเปล่าก็สามารถเลือกได้ นะครับ ทั้งเบาะหนังแล้วก็คอนโซลก็เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ แผงประตูด้วยนะฮะสวยงามมาก นะครับ ก็เดี๋ยวรถคันนี้รอทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งแล้วก็รอส่งมอบลูกค้านะครับ วันสองวันนี้เลย นะครับ โอเค วนมาด้านหน้าเลยครับ วนมาด้านหน้าเลย ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับในชุดแต่งหรือว่าตัว Almera VL หรือว่ารุ่น V หรือรุ่น EL ก็ตาม เราก็มีโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น 39,000นะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ ก็ลองมาคุยกันว่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบไหน เพราะว่าเรามีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกเนี่ย ไม่น้อยกว่า 3-4 แบบแน่นอนนะครับ แล้วก็ค่างวดก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละรุ่นนะครับ สำหรับโปรโมชั่นเนี่ยมีทั้งดาวน์เริ่มต้นอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ แล้วก็เป็นดอกเบี้ย 0%นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่า ลูกค้าจะดาวน์เท่าไหร่ แต่อาจจะต้องดาวน์สูงนิดนึงเพื่อรับดอกเบี้ย 0% 2 ปี 3 ปี 4 ปี ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะดาวน์ไหวประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ฝากรถสวยๆ คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ ทั้ง Line @mr.dum นะครับ mr.dum นะครับ หรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ 0968895105 หรือว่า 0974966994 นะครับ สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่างเพจ Facebook นิสสันมิสเตอร์ดัมแล้วก็ช่อง YouTube นิสสันมิสเตอร์ดัมนะครับ ยังไงวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ